ไม้บรรทัดนี้ก็สะดวกในการใช้งานนะคะ ถ้าเราต้องการตัด วาดริมผ้าห่างเท่าไหร่ เราก็จะวัดระยะเข้าไป แล้วก็ใช้ปากกาขีด ปากกานี้ สามารถลบได้ด้วยน้ำค่ะ ถ้าเราทำงานเสร็จแล้วเราสามารถที่จะลบออกได้เลย หรือว่าบางอย่างงานบางอย่างเรานำไปซัก เรา ก็สามารถนำไปซัก แล้วก็ปากกาที่เราวาดไว้ก็จะลบออกค่ะ ไม้บรรทัดสำหรับงานควิลนะคะ แบบนี้เป็นหลักเซนติเมตรค่ะ เหมาะสำหรับงานควิลและขอบนี้จะกว้างประมาณ 3 มิล จะดีสำหรับเวลาเราใช้ตัดด้วยโรตารี่คัตเตอร์ค่ะ เพราะว่าจะเลาะริมขอบไม้บรรทัดไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เราจะใช้ปากกาเขียนผ้า วาดลงไปอย่างนี้นะคะ หรือว่าต้องการตีระยะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ค่ะ หรือถ้าจะตีเป็นองศา 60 องศา เราก็จะตีเส้นเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้า 45 องศา เราก็วัด 45 องศาแล้วก็ตี เราแนบเส้นที่ 30 องศาไปกับเส้นแนวเส้นตรงนี้นะคะ และเราก็จะวาดและก็ตีได้ทุกขนาดค่ะ หลังจากทำงานเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถที่จะลบได้ด้วยน้ำนะคะ เราใช้น้ำลบได้หมดค่ะ เราจะตั้ง 45 องศา ไม้บรรทัดนี้ก็เหมาะสำหรับการใช้งาน เราตีเส้นตรงอย่างนี้ และก็วางเส้น 45 องศาไปในแนวนี้ แล้วก็ขีดเส้นไป เส้นนี้เป็นเส้นตั้ง และนับไปว่าวาดไป 2 เซนหรือ 2.5 เซนก็แล้วแต่นะคะ อย่างเช่นถ้า 2.5 เซนเราก็ดูระยะ 2 2.5 เซนแล้วเราก็จะขีดไปอย่างนี้ค่ะ และสามารถลบได้ด้วยน้ำค่ะ พอเราสมมุติเราทำงานเสร็จ เช่นเราคิ้วเสร็จแล้ว เราก็สามารถที่จะนำน้ำมาลบได้ หรือว่าเวลาเราทำงานเสร็จแล้ว เราอาจจะซัก แต่ถ้าไม่ซักเราก็ใช้น้ำมาลูบลบไปอย่างนี้ก็ออกแล้วค่ะ แล้วเราก็ปล่อยให้แห้ง แล้วก็ชิ้นงานก็ จะไม่มีรอยขีด สะดวกในการใช้งานนะคะ